นี่คือคลองบำบังนะครับในเมืองสตูลนะครับ พายุดีเพรสชันนะครับวันที่เจ็ดถึงวันที่เก้าตุลาหกสามที่ผ่านมานะครับจริงๆแล้วมันเริ่มจากวันที่หกนะครับจนถึงวันนี้นะครับวันที่สิบเป็นพายุดีเพรสชันนะครับก็เห็นว่าในลำคลองบำบังนะครับก็ยังรับน้ำได้อีกลุยเลยนะครับ แล้วก็วันที่สิบเอ็ดนะครับหรือว่าต่อเช้านะครับวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบหกตุลานี้นะครับก็มีพายุอีกหน่วยนึงเลยนะครับนั่นก็คือพายุลิ่นฟ้านะครับอ่าชื่อมันเหมือนกับพายุมาจากประเทศจีนนะครับ แล้วพอหลังจากวันที่สิบเอ็ดและถึงวันที่สิบหก ตุลานี้นะครับก็จะมีพายุอีกหน่วยหนึ่งเลยลาวนะครับ นั่นก็คือพายุดานั่งนะครับหรือว่าพายุขนุนนะครับมันจะมาวันที่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบนี้แต่ว่าตามเจสักขีหน่วยเลยนะครับคลองบำบังเรานะครับก็ยังรับน้ำได้ใบๆเลยก่อน เม็ดดีเพรสชั่นวันนี้นะครับก็เตรียมตัวกับพบกับลิ้นฟ้าลาวตัวเช้า พอลิ้นฟ้าเสร็จกระดานั่งต่อลาว <laughs> เตรียมรอครับแต่ว่ารับได้อยู่แล้วครับ